ปกติค่ะ อุณหภูมิปกติค่ะ อุณหภูมิปกติ อุณหภูมิปกติค่ะ
ครับ ครับครับ
คุณแม่อย่างไรนะครับแล้วเราก็ยังจำเป็นที่จะต้องนโยบายรับเรื่องราวดีๆจากท่านโดยตรงที่จะ
เรียนวัตถุประสงค์ของโครงการในการจัดทำครั้งนี้นะครับสืบเนื่องประจำปีพ.ศ. 2563 ซึ่งเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยแก้ปัญหา ในการติดเชื้อไวรัสโคโรนา ตลอดจนบุคคลในครอบครัวผู้พิการที่ยังไม่ถึงเพื่อเป็นการจัดสวัสดิการสังคมในการช่วยเหลือแก่ผู้พิการ 706 ครัวเรือนในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านในผู้พิการและครอบครัวผู้พิการที่ประสบปัญหานะครับกราบเรียนเชิญครับ
นะครับท่านรองนายกท่านสมาชิกสภาเทศบาลในนามกลุ่มเทศบาลนครอุดรธานีซึ่งรับผิดชอบในเขตพื้นที่ตำบลหมากแข้ง เราให้ที่ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาให้กับทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาชน ในช่วงของสถานการณ์โควิดที่ทุกคนก็คงทราบว่าการหากินหรือผลกระทบจากเชื้อโควิด -19 หรือว่าเชื้อไวรัสโควิด ปลัดเทศบาลไล่ลงมาจนถึงพนักงานทุกคน ก็ต้องออกมาเกิดการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน วัดเครือข่ายของชุมชนที่สำคัญครับก็คือกรรมการชุมชนประธานชุมชนที่เราออกไปตรวจสอบไปคัดกรองไปกักตัว 14 วันอยู่ตามบ้านมาตรการต่างๆเริ่มผ่อนคลายดีขึ้น แต่ว่าทางรัฐบาลเองก็ยังบอกครับ
ด้านหน้าเวทีนะครับ
เดี๋ยวขออีกภาพท่านผู้
ก็ข้าวสารเป็นแถวนะครับเป็นแถวท่านก็จะได้พบปะกับไม่ต้องลุกออกจากเก้าอี้ไปไหนนะครับหลังจากนี้ทางทีมงานนะครับกับที่นั่งเลยนะครับ ท่านต้องได้มอบคูปองก่อนนะครับนะถึงจะ เรียบร้อยลุกได้นะฮะ ได้มอบข้าวสารถึงที่ก่อนแล้วก็เตรียมคูปองนะครับคูปองสีเขียวๆเอาให้กับท่านนายกท่านผู้บริหารท่านส่วนราชการนะครับก็ได้เป็นแถวยาวพร้อมกับทีมงานผู้บริหารก็มอบข้าวสารให้กับครอบครัวผู้พิการในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณทางโรงเรียน มัธยมเทศบาล6นครอุดรธานีนะครับ ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินหลายท่านก็เดินเหมือนไม่ค่อยสะดวก นั่งพักก่อนก็ได้นะครับนั่งพักก่อน